ตื่นเช้ามาสามีเสิร์ฟด้วยห่อหมกปลาชะโดเลยนะคะ everyone โอเค morning kiss ค่ะ baby วันนี้เราจะเดินทางกลับแคลิฟอร์เนียกันแล้วนะคะ
วัน
ก่อนที่จะกลับก็พลาดไม่ได้นะคะ ไปกินข้าวที่บ้านก่อนลาสเวกัสครั้งนี้ออมไม่ได้นอนที่บ้านแม่กับพี่นะคะ
คือก่อน
พอดีเราเปิดโรงแรมไว้เนาะเพราะว่าไม่อยากเมาแล้วขับรถกลับมาที่บ้านนะคะ ก็เลยนอนกันที่โรงแรมแม่ทำกับข้าวรอไว้หลายอย่างมากเลยนะคะ
แม่เลย
อย่างแรกสามีกินตีนไก่ทอดนะคะ ฝีมือแม่แม่เขาแบบงัดกระดูกออกหมดเลยแกแล้วก็ตามด้วยห่อหมกไม่ใช่ห่อหมกอะไรแล้วอุ้ยแกงส้มค่ะ
แล้วรสมาก
แม่รู้ว่าออมชอบกินแกงส้มมากนะคะนางก็จัดไปเลยสองหม้อวันก่อนที่เราทำเมนูหมูกระทะกินที่บ้านเนี่ยแล้วคือกับข้าวมันเหลือเยอะมากนะคะ
หม้อจุก
พี่ก็เลยบอกว่าเออมากินข้าวที่บ้านดีกว่านะคะไม่อยากไปซื้อกับข้าวกินด้วยนะคะเพราะรู้สึกว่ามันไม่ถูกปากมาหาพี่กับแม่ทั้งที่จะไปกินข้าวนอกบ้านทำไมนะคะ
แล้วเราก็ มา
เราก็ต้องกินข้าวในบ้านนะคะ เราก็ให้พี่กับแม่เนี่ยทำกับข้าวให้เราจริงไม่ได้ทำอะไรมากมายหรอกค่ะ
จริงกิน
ก็เอาผักที่เหลือจากการกินหมูกระทะเนี่ยแหละมาทำซุกกงซุกี้กินกันนะคะ ตอนเช้าวันงานออมกับสามีคือเมามากนะคะ
คืน
คือสลบสไลไปเลยจ้าคือไม่รู้ว่ากลับเข้าไปในห้องได้ยังไงนะคะ ตื่นมาก็คือไม่ไหวแล้วอยากกินอะไรร้อนๆกินข้าวเสร็จแล้วนะคะ
หลังจาก
ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเดินทางกลับแคลิฟอร์เนียแล้วนะคะอู้เวลาผ่านไปเร็วมากเลยนะคะเนี่ยต้องกลับไปไถนาเหมือนเดิมลาสเวกัสไป
จากเดิม
San Diego เนี่ยก็ประมาณ ห้า ชั่วโมงนะคะ รวมชาร์จแบตก็อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ โอเคกลับบ้านแล้ว